ครั้งที่ 226
ข้อความต่อไปจากอังคุตตรนิกายทุกกนิบาตปฐมปัณณาส ข้อ 284 มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพวกโจรมีกำลัง สมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินย่อมถอยกำลัง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเช่นนั้นพระเจ้าแผ่นดินย่อมไม่สะดวกที่จะเสด็จผ่านไป เสด็จออกไปหรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน ในสมัยเช่นนั้นแม้พวกพราหมณ์และคฤหบดีก็ไม่สะดวกที่จะผ่านไปจะออกไปหรือเพื่อตรวจตราการงานภายนอก ดูกระภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดพวกภิกษุเลวทรามมีกำลัง สมัยนั้นพวกภิกษุที่มีศีลเป็นที่รักย่อมถอยกำลัง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเช่นนั้นภิกษุพวกที่มีศีลเป็นที่รัก เป็นผู้นิ่งเงียบทีเดียวนั่งในท่ามกลางสงฆ์ หรือคบชนบทชายแดน ข้อนี้นั้นย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์ของชนมากเพื่อมิใช่สุขของชนมากแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความพินาศเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมัยใดพระเจ้าแผ่นดินมีกำลัง สมัยนั้นพวกโจรย่อมถอยกำลัง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเช่นนั้นพระเจ้าแผ่นดินย่อมสะดวกที่จะเสด็จผ่านไปเสด็จออกไปหรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน ในสมัยเช่นนั้นแม้พวกพราหมณ์และคฤหบดีย่อมสะดวกที่จะไปออกไปหรือตรวจการงานภายนอก ดูกระภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน สมัยใดพวกภิกษุที่มีศีลเป็นที่รักมีกำลัง สมัยนั้นพวกภิกษุที่เลวทรามย่อมถอยกำลัง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ในสมัยเช่นนั้นพวกภิกษุที่เลวทรามเป็นผู้นิ่งเงียบทีเดียวนั่งในท่ามกลางสงฆ์หรือออกไปทางใดทางหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้นั้นย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ของชนมากเพื่อสุขของชนมากแก่ชนเป็นอันมากเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นเรื่องสมัยนี้หรือเปล่าคะ และก็เป็นเรื่องธรรมะก็ได้ การที่จะส่งคำสั่งออกไป การที่จะประกาศธรรมะเผยแพร่ออกไป เป็นคำอุปมาที่ให้เห็นว่าขณะใดสมัยใดสะดวกขณะใดสมัยใด ลำบาก ถ้าเป็นสมัยที่ความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมะถูกต้อง มีการสอบทานมีการพิจารณาตรวจสอบเป็นสมัยที่ธรรมะก็ควรจะกระจายขยายออกไปให้ได้พิจารณาให้ได้ฟังให้ได้ศึกษาให้ได้ตรวจสอบ แต่ถ้าเป็นสมัยที่ไม่มีความสนใจที่จะตรวจสอบสภาพธรรมะ ก็ไม่ใช่กาลสมัยที่จะขยายหรือว่ากระจาย พระธรรมที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงแล้วโดยสะดวก ข้อความต่อไป ข้อ285มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่สรรเสริญความปฏิบัติผิดของคนสองจำพวก คือคฤหัสถ์หนึ่งบรรพชิตหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายคฤหัสถ์หรือบรรพชิตปฏิบัติผิดแล้ว ย่อมไม่ยังกุศลธรรมที่นำออกให้สำเร็จได้ เพราะเหตุแห่งการทำความปฏิบัติผิด ดูกระภิกษุทั้งหลายเราสรรเสริญความปฏิบัติชอบของคนสองจำพวกคือคฤหัสถ์หนึ่งบรรพชิตหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลายคฤหัสถ์หรือบรรพชิตปฏิบัติชอบแล้วย่อมยังกุศลธรรมที่นำออกให้สำเร็จได้เพราะเหตุแห่งการทำความปฏิบัติชอบ ขึ้นอยู่กับเหตุหรือเปล่าคะ เพราะเหตุแห่งการทำความปฏิบัติชอบ ข้อปฏิบัติของท่านเป็นข้อปฏิบัติชอบหรือว่าเป็นข้อปฏิบัติผิด นี่เป็นสิ่งที่ท่านจะได้ตรวจสอบเพื่อประโยชน์ของท่านเอง ถ้าสติระลึกรู้สภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจปฏิบัติชอบหรือว่าปฏิบัติผิด จิตกำลังมีโลภะ มีความชอบใจไม่ใช่ตัวตน รู้ว่าเป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งการระลึกเช่นนี้เป็นการปฏิบัติชอบหรือว่าเป็นการปฏิบัติผิด นี่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าท่านพิจารณาตรวจสอบเทียบเคียง ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ ทำให้รู้สภาพธรรมะละเอียดขึ้นไม่ว่าจะพูดอย่างไรจะทำอย่างไรจิตจะเป็นอย่างไรสติก็รู้ในสภาพที่ควรและไม่ควรสภาพใดเป็นสิ่งที่ควรจะละควรจะเว้นสติก็เกิดขึ้นรู้แล้วก็ละแล้วก็เว้น เป็นการขัดเกลาการละคลายกิเลสพร้อมกับการเจริญสติปัฏฐานที่รู้ว่าสภาพนั้นๆไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนซึ่งจะเป็นหนทางที่จะดับกิเลสทั้งหมดเป็นสมุจเฉทได้ แต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีสติที่จะระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกติตามความเป็นจริงเลย แล้วก็จะเกิดไปรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยบุคคลโดยไม่รู้สภาพธรรมะ นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย ในเมื่อขณะเห็นก็ไม่รู้ขณะได้ยินก็ไม่รู้ขณะได้กลิ่นก็ไม่รู้ขณะรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสก็ไม่รู้ว่าไม่ใช่ตัวตน ทำยังไงถึงจะไปแจ้งพระนิพพานได้โดยไม่รู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง ข้อ286มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพวกที่ห้ามอัฏฐะและธรรมะโดยสูตรซึ่งตนเรียนไว้ไม่ดี ด้วยพยัญชนะปฏิรูปนั้นชื่อว่าปฏิบัติแล้วเพื่อมิใช่ประโยชน์ของชนมาก เพื่อมิใช่สุขของชนมากแก่ชนเป็นอันมากเพื่อความพินาศเพื่อมิใช่ประโยชน์เพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อันหนึ่งภิกษุพวกนั้นยังจะประสบบาปเป็นอันมาก และทั้งชื่อว่าทำสัทธรรมนี้ให้อันตรธานไปอีกด้วย ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุพวกที่อนุโลมอัฏฐะและธรรมะโดยสูตรซึ่งตนเรียนไว้ดีด้วยพยัญชนะปฏิรูปนั้นชื่อว่าปฏิบัติแล้วเพื่อประโยชน์ของชนมากเพื่อความสุขของชนมากแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ดูกระภิกษุทั้งหลายอันหนึ่งภิกษุพวกนั้นยังประสบบุญเป็นอันมากทั้งชื่อว่าดำรงสัทธรรมนี้ไว้อีกด้วย พระสัทธรรม เป็นเรื่องยากที่จะรักษา ที่จะดำรงการตรัสรู้สภาพธรรมะถูกต้องตามความเป็นจริงบรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยบุคคล เพราะเหตุว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดและก็ลึกซึ้ง ซึ่งจะต้อง ดำรงทั้งอัฏฐะและพยัญชนะอย่างดีไม่ให้คลาดเคลื่อนไปได้ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็เป็นหนทางที่จะทำให้พระสัทธรรมนั้นอั้นเฟือนเลือนหายไป
หนูอยากจะถามอาจารย์ว่า หนูเจริญสติปัฏฐาน เป็นปกตินะคะที่ หนูเจริญว่า พอหนูได้ยินอาจารย์พูดก็ เจริญว่าได้ยินหนอ แบบนี้จะถูกหรือเปล่าฮะ พอกำหนดก็ มีสติเกิดนะฮะแล้วก็ มี ปัญญาเกิดนะฮะพอได้ยินก็รู้ว่าดับแล้วก็สมาธิก็เกิดนะฮะ ก็สงบไปเงี้ยค่ะ
รู้อะไรนะคะขณะนั้น ค่ะ ขณะที่ได้ยินหนอนะคะรู้อะไร
รู้ว่าอาจารย์พูดว่าไงอะค่ะ
เวลานึกว่าได้ยินหนอนะคะอะไรเป็นนามธรรมที่รู้ว่าไม่ใช่ตัวตนนะคะอะไร
ไม่ใช่ตัวตนนะฮะ
นั่นสิคะลักษณะอะไรที่ไม่ใช่ตัวตน
ปัญญาค่ะ
ปัญญารู้อะไรคะ
รู้ว่า เมื่อกี้อาจารย์พูดนะคะก็ ดับไปแล้วนะคะ รู้ว่าดับไป สืบต่อไปก็กำหนดเรื่อยไปค่ะถูกหรือเปล่า
ค่ะ กำลังเห็นนี่อะไรเป็นนามธรรมขณะนี้ ขณะที่กำลังเห็นเนี่ยจะรู้ว่าไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเพราะรู้ยังไง
กำหนดหนูก็กำหนดว่าเห็นหนอก็กำหนด
ค่ะ กำหนดว่าเห็นหนอแล้วก็รู้ได้ยังไงว่าไม่ใช่ตัวตน
ก็ปัญญาก็เกิด
แต่ว่าลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมในขณะนั้นไม่ได้รู้ว่า มีลักษณะต่างกันอย่างไร ถ้านึกว่าได้ยินหนอ เป็นสภาพธรรมะที่คิดนึกไม่ใช่สภาพธรรมะที่รู้เสียง เป็นสภาพธรรมะนามธรรมแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าในขณะนั้นไม่ได้สำเนียกไม่ได้สังเกตว่ามีนามธรรมกี่ชนิดมีลักษณะต่างกันอย่างไรสติไม่ได้ค่อยๆระลึกจนกระทั่งรู้ในความต่างกันของลักษณะของนามธรรมชนิดต่างๆแล้วในขณะนั้นก็เป็นตัวตนที่กำลังคิดว่าได้ยินหนอเพราะไม่รู้ว่าที่คิดว่าได้ยินหนอนั้นเป็นนามธรรมอีกชนิดหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ได้ยิน เข้าใจหรือยังคะ
เข้าใจ
ค่ะ ยังไม่ได้ประจักษ์ความเกิดดับอะไรเพราะเหตุว่ายังรู้ไม่ทั่ว
ขอบคุณมากค่ะ
ขอกล่าวถึงข้อความในอังคุตตรนิกาย ปฐมปัณณาส ข้อ293มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายบริษัทสองจำพวกนี้สองจำพวกเป็นไฉน คือบริษัทที่หนักในอามิส ไม่หนักในสัทธรรมหนึ่ง บริษัทที่หนักในสัทธรรมไม่หนักในอามิสหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทที่หนักในอามิสไม่หนักในสัทธรรมเป็นไฉน ภิกษุ ในบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ ต่างสรรเสริญคุณของกันและกัน ต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาวว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นอุภโตภาควิมุตติรูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติรูปโน้นเป็นกายสักขีรูปโน้นเป็นทิฏฐิปัตตะรูปโน้นเป็นสัทธาวิมุตติรูปโน้นเป็นธรรมานุสารีรูปโน้นเป็นสัทธานุสารี นี่ก็เป็นชื่อของผู้ที่บรรลุความเป็นพระอริยะ ด้วยอินทรีย์ต่างๆกัน รูปโน้นมีศีลมีกัลยาณธรรมรูปโน้นทุศีลมีธรรมะเลวทราม เธอต่างได้ลาภด้วยเหตุนั้น ครั้นได้แล้วต่างก็กำหนัดยินดีหมกมุ่นไม่เห็นโทษ ไร้ปัญญาเป็นเหตุออกไปจากภพบริโภคอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทผู้หนักในอามิตร ไม่หนักในสัทธรรม โดยมากชอบพูดถึงเรื่องผลของการ เจริญสติปัฏฐาน หรือว่าที่ใช้คำว่าผลของการเจริญวิปัสสนา เกรงว่าถ้าไม่พูดถึงผลแล้วก็ ท่านผู้ฟังจะไม่เลื่อมใส แต่ว่าความจริงแล้ว ควรที่จะได้ทราบว่า ผู้ใดเป็นผู้ที่หนักในสัทธรรม และก็ผู้ใดเป็นผู้ที่หนักในอามิตร ข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก็บริษัทที่หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิตรเป็นไฉน ภิกษุในบริษัทใดในธรรมวินัยนี้ ต่างไม่พูดสรรเสริญคุณของกันและกัน ต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาวว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นอุภโตภาควิมุตติ รูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติ รูปโน้นเป็นกายสักขี รูปโน้นเป็นทิฏฐิปัตตะ รูปโน้นเป็นศรัทธาวิมุตติ รูปโน้นเป็นธรรมานุสารี รูปโน้นเป็นสัทธานุสารี รูปโน้นมีศีลมีกัลยาณธรรม รูปโน้นทุศีลมีธรรมะเลวทราม เธอต่างได้ลาภด้วยเหตุนั้น ครั้นได้แล้วก็ไม่กำหนัด ไม่ยินดี ไม่หมกมุ่น มักเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเหตุออกไปจากภพบริโภคอยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย บริษัทนี้เรียกว่าบริษัทผู้หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิตร ดูกระภิกษุทั้งหลาย บริษัทสองจำพวกนี้แล ดูกระภิกษุทั้งหลาย บรรดาบริษัทสองจำพวกนี้ บริษัทที่หนักในสัทธรรม ไม่หนักในอามิตร เป็นเลิศ ท่านผู้ฟังมักจะถามเสมอ ใครได้ญาณไหนแล้ว สนใจที่จะทราบ พยายามที่จะถามก็มี เพื่อจะได้ดูซิจะตอบตามความเป็นจริงอย่างไร แต่ว่า ไม่ควรที่ท่านผู้ฟัง จะเป็นผู้ที่เพียงเชื่อเพราะได้ฟัง ใครบอกก็เชื่อ อย่างนั้นไม่ใช่เหตุที่จะทำให้ท่าน ได้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยเหตุและผลเลย แต่จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่เชื่อทุกอย่างที่คนอื่นบอก หรือว่าเวลาที่ท่านถามและใครพูดอย่างไร ท่านก็คิดว่าคนนั้น ก็เป็นผู้ที่มีสัจจะ เพราะฉะนั้นก็ได้บรรลุคุณธรรมดังที่กล่าวแล้ว แต่ว่านั่นไม่ใช่วิธีที่จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยเหตุและผล แต่ว่าหนทางที่จะทำให้ท่านผู้ฟัง ไม่ใช่เป็นบุคคลที่เพียงเชื่อเพราะได้ฟัง โดยการที่ให้พิจารณาเหตุผลที่ได้ยินได้ฟังไม่ว่าจากท่านผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม แล้วก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อพิสูจน์ธรรมะที่ได้ยินได้ฟัง ท่านก็จะรู้ได้ว่าข้อปฏิบัติเช่นใด บุคคลใดได้ปฏิบัติแล้ว และก็ได้รู้แจ้งสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริงแล้ว แต่ไม่ควรที่จะมีบุคคลที่ท่านคิดว่าเป็นมิตรสหาย ชักชวนเพียงให้เชื่อเพราะได้ฟัง แต่ว่าต้องเป็นผู้ที่ มีเหตุผลในการที่จะเชื่อด้วยปัญญาของท่านเอง ข้อความในอังคุตตรนิกาย ตติยปัณณาสข้อ 379 มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อสัตบุรุษผู้เขลาไม่เฉียบแหลม ประกอบด้วยธรรมะสองประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ให้ถูกทำลาย เขาย่อมเป็นไปกับด้วยโทษ ถูกผู้รู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบาปเป็นอันมากอีกด้วย ธรรมะสองอย่างเป็นไฉนคือ ไม่พิจารณาไตร่ตรอง พูดสรรเสริญคุณของคนที่ควรติเตียนหนึ่ง ไม่พิจารณาไตร่ตรอง พูดติโทษของคนที่ควรสรรเสริญหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อสัตบุรุษผู้เขลาไม่เฉียบแหลม ประกอบด้วยธรรมะสองประการนี้แล ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัด ถูกทำลาย เขาย่อมเป็นไปกับด้วยโทษ ถูกผู้รู้ติเตียนทั้งได้ประสบบาปเป็นอันมากอีกด้วย ท่านผู้ฟังไม่ค่อยกลัวคำว่าบาป คล้ายๆกับว่าห่างไกลตัวท่านเสียเหลือเกิน แต่ว่าคงจะไม่ทราบค่ะว่าท่านเพียงแต่ออกนอกทางที่ถูกไป ก็เป็นทางที่ผิดเสียแล้ว แล้วก็ไม่ใช่หนทางที่จะทำให้ท่าน หมดจดจากกิเลสได้เลย เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่จะต้อง ระมัดระวังและก็เป็นผู้ที่ไม่ประมาทจริงๆ เพราะเหตุว่าบาปนั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่ใกล้ทุกๆขณะที่เกิดความเห็นผิดขึ้น เพียงการสรรเสริญผิด ท่านก็จะไม่ทราบเลยว่าประสบบาปเป็นอันมาก เพราะเหตุว่าชื่นชมกับความเห็นผิด ซึ่งถ้าท่านไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรองจริงๆ ท่านก็ยังคงมีความเห็นผิดอยู่ได้ แต่ว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่ไตร่ตรองพิจารณาเทียบเคียงเหตุผลแล้วละความเห็นผิด ท่านก็จะพ้นจากบาปข้อนี้ได้ แต่ว่าถ้าท่านไม่เป็นผู้ที่สำเนียกไม่เป็นผู้ที่สังเกตไม่กลัวบาป ไม่คิดว่าบาปนั้นใกล้มาก เพราะความเห็นผิดแล้วก็ท่านก็ยังคงจะมีบาปมากมาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย เขาย่อมไม่มีโทษ ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบุญเป็นอันมากอีกด้วย ธรรมะสองประการเป็นไฉนคือ พิจารณาไตร่ตรองแล้วพูดติเตียนคนที่ควรติเตียนหนึ่ง พิจารณาไตร่ตรองแล้วพูดสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการนี้แล ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัด ไม่ให้ถูกทำลาย เขาย่อมไม่มีโทษ ไม่ถูกผู้รู้ติเตียน ทั้งได้ประสบบุญเป็นอันมากอีกด้วย พิจารณาไตร่ตรอง แล้วพูดติเตียนคนที่ควรติเตียน เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล พูดติเตียนนี่คะ ด้วยกุศลจิตได้ไหมคะ เพื่ออนุเคราะห์ให้เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ควร ถ้ามิฉะนั้นแล้วผู้นั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟัง ได้พิจารณาว่าข้อความที่บุคคลอื่นกล่าว ถูกหรือผิดอย่างไร ถ้าเป็นบุคคลที่ รับฟัง ก็ย่อมจะได้ประโยชน์ แต่ว่าผู้ที่จะกล่าวนั้นก็ด้วยกุศลจิต ไม่ใช่ด้วยอกุศลจิต เพราะเหตุว่าเป็นผู้ที่ไตร่ตรองแล้วพูดติเตียนคนที่ควรติเตียนหนึ่ง พิจารณาไตร่ตรองและพูดสรรเสริญคนที่ควรสรรเสริญหนึ่ง ข้อความต่อไป ข้อ380มีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อสัตบุรุษผู้เขลาไม่เฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการ ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัดให้ถูกทำลาย เขาย่อมเป็นไปด้วยกับโทษถูกผู้รู้ติเตียนทั้งได้ประสบบาปเป็นอันมากอีกด้วย ธรรมะสองประการเป็นไฉนคือ ไม่พิจารณาไตร่ตรองแล้วเกิดเลื่อมใสในฐานะอันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสหนึ่ง ไม่พิจารณาไตร่ตรองแล้วเกิดไม่เลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย อสัตบุรุษผู้เขลาไม่เฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการนี้แล ย่อมบริหารตนให้ถูกกำจัดถูกทำลายเขาย่อมเป็นไปกับด้วยโทษถูกผู้รู้ติเตียนทั้งได้ประสบบาปเป็นอันมากอีกด้วย ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการ ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัดไม่ให้ถูกทำลายเขาย่อมไม่มีโทษไม่ถูกผู้รู้ติเตียนทั้งได้ประสบบุญเป็นอันมากอีกด้วย ธรรมะสองประการเป็นไฉนคือ พิจารณาไตร่ตรองแล้วเกิดไม่เลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่เลื่อมใสหนึ่ง พิจารณาไตร่ตรองแล้ว เกิดความเลื่อมใสในฐานะอันเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสหนึ่ง ดูกระภิกษุทั้งหลาย สัตบุรุษผู้ฉลาดเฉียบแหลมประกอบด้วยธรรมะสองประการนี้แล ย่อมบริหารตนไม่ให้ถูกกำจัดไม่ให้ถูกทำลายเขาย่อมไม่มีโทษไม่ถูกผู้รู้ติเตียนทั้งได้ประสบบุญเป็นอันมากอีกด้วย จะเห็นได้นะคะว่าพระผู้มีพระภาคทรงอนุเคราะห์โดยการที่ให้ท่านผู้ฟัง พิจารณาไตร่ตรอง และก็เกิดความเลื่อมใสในฐานะที่ควรเลื่อมใสเกิดความไม่เลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใสไม่ใช่ว่าฟังแล้วให้เชื่อทั้งหมดให้เลื่อมใสทั้งหมดนั่นจะต้องเป็นอสัตบุรุษแน่ เท่าที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังข้อความจากพระไตรปิฎก พอที่จะทราบไหมคะว่าพระผู้มีพระภาค ตรัส พระธรรมตอนนี้เพื่อประโยชน์อะไร เพื่อจะได้พ้นจากความเห็นผิดเพราะเหตุว่าความเห็นผิดนั้นมีโทษมาก ข้อความในอังคุตตรนิกายเอกนิบาตข้อ181มีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมะอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งเหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ดูกระภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคล เป็นผู้มีความเห็นผิดอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง ข้อนี้ก็เห็นชัดว่าผู้ใดที่มีความเห็นผิดมีความเลื่อมใสผิดมีการปฏิบัติผิดย่อมไม่สามารถที่จะพ้นไปจากวัฏฏะได้แต่ว่ามีแต่การที่จะเพิ่มพูนข้อปฏิบัติผิดนั้นยิ่งยิ่งขึ้น